สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Paguma Lover อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆสงสัยกันมากมายเรื่องขี้เยี่ยวของอีเห็นว่าขี้เยี่ยวเป็นที่หรือเปล่านะคะคำถามที่เจอบ่อยๆ คือน้องขี้เยี่ยวเป็นยังไง น้องอึเหม็นไหม อึเป็นที่เป็นทางหรือเปล่า ฝึกให้ถ่ายเป็นที่ได้หรือเปล่า เรามาลองดูกันค่ะ การสอนน้องให้ขับถ่ายในกระบะนะคะ ลำดับแรกเราจะต้องให้น้องเคยชินกับกระบะก่อนค่ะ โดยที่ทุกครั้งที่ตื่นนอนตั้งแต่เด็กๆนะคะ เราจะเอาน้องมาใส่ไว้ในกระบะ เพื่อทำความคุ้นเคยกับกระบะค่ะ แต่ในช่วงแรกๆน้องก็ยังอาจจะไม่รู้ว่าต้องถ่ายในกระบะนี้นะคะ แต่พอนานไปน้องก็จะมีความคุ้นชินและก็จะถ่ายเองค่ะส่วนคำถามว่าอึของน้องเหม็นหรือเปล่า อึของน้องจะไม่เหม็นนะคะ เพราะน้องกินผลไม้ แต่ถ้าให้น้องกินอาหารแมวจะเหม็นค่ะ แนะนำให้พอถ่ายเสร็จแล้วเราก็เก็บได้เลยค่ะ แต่ถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็จะเหม็นเหมือนกล้วยเน่าค่ะ เพราะน้องกินกล้วยเป็นอาหารหลักค่ะ ส่วนฉี่นะคะ ดูใสๆแบบนี้แต่มีกลิ่นแรงมากเลยค่ะ เพราะน้องยังกินนมอยู่ค่ะ เพราะในส่วนผสมของนมแพะมีโปรตีนค่ะ จึงทำให้ฉี่เหม็นมากๆค่ะ แนะนำให้เวลาฉี่เสร็จแล้วควรทำความสะอาด ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ค่ะ และจะเป็นผลดีคือกระบะทรายก็จะได้สะอาดพร้อมใช้งานอยู่เสมอค่ะ ตอนโตๆน้องจะมาขับถ่ายเองนะคะ เราไม่ต้องเสียเวลาพาน้องมาขับถ่ายค่ะ และก็จะได้มีอิสระอยากถ่ายตอนไหนก็ถ่ายค่ะ ไม่ว่าจะช่วงเช้า ช่วงเที่ยง หรือช่วงเย็นค่ะ แต่อีเห็นจะต่างจากแมวนิดนึงนะคะ อีเห็นจะไม่กลบอึของตัวเองค่ะ จะปล่อยอึไว้อย่างนั้นค่ะ และอีเห็นก็จะจำกลิ่นของตัวเองค่ะ จะถ่ายตรงที่เคยถ่าย หรืออึที่เคยอึนะคะ การให้น้องอึในกระบะทรายก็เป็นผลดีนะคะ เราจะได้สังเกตอึของน้องว่าเป็นยังไง เราสามารถดูจากอึของน้องได้ว่าน้องป่วยหรือน้องมีอาการอะไรนะคะ อึที่สุขภาพดีจะต้องไม่แข็งและไม่เหลวจนเกินไปค่ะ เมื่อน้องอึเสร็จแล้วทุกครั้ง ทาสอย่างเราก็ต้องเก็บอึและทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ เพื่อสุขลักษณะที่ดีค่ะ และห่างไกลจากเชื้อโรคค่ะ เพื่อให้พร้อมใช้งานได้ตลอดเวลาค่ะ หรือถ้ามีเวลาเราจะพาไปขับถ่ายในสวนก็ได้ค่ะ แต่วิธีนี้เราต้องมีเวลาพาน้องออกมาขับถ่ายค่ะ และก็อย่าลืมเก็บอึน้องด้วยนะคะ การพาน้องมาอึในสวนก็มีข้อดีนะคะ น้องจะได้อารมณ์ดี ได้เดินดูต้นไม้ใบหญ้า ดูนก ดูธรรมชาติค่ะ แต่ก็จะมีข้อเสียนะคะ เพราะในสวนมีสัตว์มากมายมาขับถ่ายค่ะ น้องอาจจะติดเชื้อโรคจากในสวนได้ค่ะ เช่นเชื้อราแมวนะคะ และก็อาจจะกินสิ่งแปลกปลอมเข้าไปได้ค่ะ บางครั้งก็อาจเจอศัตรูนะคะ อย่างเช่นหมาหรือแมวตัวโตๆที่น้องไม่สามารถสู้ได้ค่ะ อาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นได้ค่ะ เราต้องป้องกันให้ดีนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ Paguma Lover ด้วยนะคะ